กีฬาภายในโรงเรียนแสนสุขศึกษาเรือใบเกมครั้งที่ 35 ในนามของคณะครูนักเรียน และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูง ในการแข่งขันกีฬาภายในประกอบด้วยคณะสีสี่สีดังนี้ 1 สีแดง 2 สีเขียว 3 สีฟ้า และ 4 สีเหลือง 1 2 3 4 5 6 ทีมเปรี้ยวชายหญิง ชั้นอนุบาล1 2 3 4 และเจเลอร์ประเภทมือตบชั้นอนุบาล1 2 3 4 5 6 นอกจากนั้นยังมีการจัดการแข่งขันประกอบกับคณะสีและสีด้วย เพื่อให้การแข่งขันสนุกและวัตถุประสงค์ดังกล่าวที่กล่าวมาแล้ว
แล้วก็ท่านผู้ปกครองทุกท่าน การแข่งขันกีฬา ระดับประถม เราแยกออกมาจากระดับอนุบาล วันหนึ่งคือเมื่อวันศุกร์ ที่ 26 ก็ผ่านไปได้ด้วยดี
ชรพล สุขย่านาง เป็นนักกีฬาสมัครเล่น อย่างแท้จริง
Right foot, two. Crisscross. Everybody clap your hands. Come on, y'all.
ขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงสุดท้ายแล้วใครจะเข้าเส้นชัยก่อน เอ้ เหลืองโซซีเข้ามาเอ้าเรียบร้อย โอ้โห เหลืองนำเลี้ยวมาเลย สีมาแล้วสูสีกันมากเลย ตัดสิน ดูบอลด้วยดูบอลด้วยลูก เหลืองได้ลูกเตะมุมนะคะ ต่อไปสีฟ้าได้บอลนะคะ หน่อย เอาบอลเข้ามาอีกแล้วเชียร์ไปเลย เชียร์แข่งกับน้องโบไปเลย เอา ไปเลยไปเลย สีเชียร์ได้เลย เอ้าสกัดไว้โอ้ย สีเหลืองนำสีฟ้าอยู่1 ประตู สีฟ้า1 ประตูที่อยู่ฝั่ง แต่ตัวยิงด้วยได้เลี้ยงเดี่ยวมา
สำหรับการแข่งขันฟุตซอลประถมต้นนะครับ ชนะเลิศในปีนี้ได้แก่สีเหลืองครับ รองชนะ
มาโรงเรียนแสนสุขศึกษา 3 4
<laughs> กันยายน พศ 2568 ซึ่งได้ดำเนินการจัดการแข่งขัน มีการแข่งขันทั้งหมดกีฬาทั้งหมด 6 ประเภท ตลอดจนการประกวดกองเชียร์และขวัญใจเชียร์ลีดเดอร์ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธาน ได้เป็นเกียรติมอบถ้วยรางวัลต่างๆ ผลดังนี้ ได้แก่สี เหลืองครับ ตัวแทนครับ ตัวแทนครับ ไอเชียร์ลีดเดอร์ ได้แก่สี เหลืองครับ เด็กหญิงพัชรา ศักดิ์นิยานุกุล ชั้นป.6/3 ครับ
ก็สำหรับการแข่งขันกีฬาภายใน ก็อย่างที่ทราบเป็นกิจกรรมที่จัดทุกปี นะครับแล้วก็จัดมา ก็ตั้งแต่ โรงเรียน เริ่มเราก็มีกีฬามาตลอด แล้วก็ ตอนนี้ก็60 กว่าปีแล้ว วินัย นะครับ แล้วก็แน่นอนอย่างที่ได้พูดไปตอนมาเปิด นะครับการแข่งขันมันก็ต้องมีทั้งคนแพ้และคนชนะ นะครับ คนแพ้อาจจะแพ้เพราะว่าเรา เตรียมตัวไม่พร้อม คณะผู้จัด นะครับคณะครูที่เสียสละเวลาทุกท่าน แล้วก็นักเรียนทุกคนที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี เราก็หวังว่าในปีหน้าปีการศึกษาหน้า เราก็จะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้ นะครับต่อไปอีกไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อส่งเสริมให้พวกเรา เล่นกีฬา นะครับเกิดความสามัคคีนะวันนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้ว ก็ขอปิดการแข่งขันกีฬาภายในเรือใบเกมครั้งที่ 35 ประจำปีการศึกษา 2568 ณ บัดนี้ขอบคุณครับ